กลางวันให้ลูกกินขวด กลางคืนให้เข้าเต้า ลูกจะสับสนไหมคะ และเข้าเต้าต้องเข้ากี่นาที แล้วต้องให้กินทั้งสองข้างเลยไหมคะ ต้องปั๊มนมต่อไหมคะ เลิศ <laughs> แม่มือใหม่ชัวร์นะคะน้องมีดาวหย่อนมาด้วยแสดงว่าเคยหย่อนดาวให้แชร์ด้วยน่ารักสุด อ่ะ จริงๆต้องบอกว่า เอ่อ ลูกจะสับสนไหม แม่ค่ะ สามารถให้ลูกกินเต้าได้อย่างเดียว จะเป็นอะไรที่ดีเลิศปังสุดแบบสับ เพราะว่าการที่ลูกดูดเต้า แม่จะเหนื่อยน้อย และแม่เองก็จะได้มีเวลาอยู่กับลูก ได้กระตุ้นพัฒนาการโอบกอดสัมผัสกัน คือถ้าสมมติน้องยอมยอมดูดเต้า แล้วเราเองก็ happy ใน feel ดูดเต้านี้ ให้ลูกดูดได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องมาสลับเต้าสลับขวด แต่นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ให้สลับกินขวดเนี่ย ด้วยเพราะเหตุผลอะไรนะคะเนาะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าสมมติว่าถามว่าเขาจะสับสนไหม ถ้าเขาสับสนคือ เขาจะเริ่มวางปากไม่ถูก แล้วเขาจะหงุดหงิดเวลาที่เขาเจอเต้า โดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยกว่าหนึ่งเดือนลงมา เพราะว่าเด็กที่อายุน้อยกว่าหนึ่งเดือนลงมา หากคุณแม่สังเกต ทารกเนี่ยที่เขาเกิดมา เขาไม่รู้หรอกว่าเต้านมในอุดมคติเนี่ยต้องเป็นอย่างไร แต่ถ้าสมมุติว่าเขาถูกสอนมาตั้งแต่แว่แว่ลืมตาดูโลก ว่าอ๋อ เต้านมอาหารของฉันเนี่ย เป็นแบบนี้ เขาจะพยายามเรียนรู้ ไม่ว่าหัวนมแม่จะสั้นจะยาวจะบอดจะบุ้มยังไง เขาจะพยายามเรียนรู้และ มีชีวิตต่อและกินนมในลักษณะสภาพแบบนี้ให้จนได้ เพราะเขาไม่มีทางเลือก ถูกต้องปะ คนที่ไม่มีทางเลือก ถ้าเขาต้องการมีชีวิตอยู่ต่อ เขาจะปรับตัวและถ้าใจแม่สู้อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะปรับตัวกับชนิดนั้นๆ และดูดแบบนั้นของเขาแบบทุลักทุเลแบบนั้นแหละจนได้ เพราะเขาไม่มีทางเลือกอื่นให้เขากิน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ชีวิตของเขามีทางเลือก โดยมีการให้จุก เขาจะมีความรู้สึกว่า เอ้า โอ้โห ยอมลำบากมาตั้งนานพระเจ้า จุกมาแล้ว โอ้ยลำบากทำไมวะทีนี้นะคะเนาะ น้องก็เลยปันใจให้กับจุกนมที่ง่ายสบายดูดสบายบือสะดือปุโอ้ยทำไมชีวิตมันจะต้องยาก นี่ไงมันมีสิ่งที่ง่ายกว่านั้น จะไปจะลำบากเพื่อลูกก็คิดอย่างนี้ ทีนี้พอลูกค่ะได้มาเจอจุกปุ๊บน้องก็จะปันใจ พอน้องปันใจเจ็ดปุ๊บนะคะเนาะ พอมาเจอเต้าก็จะหงุดหงิด พอมาเจอเต้าก็ฟิตฟัดฟิตฟัดหงุดหงิดหงุดหงิดแบบไม่เอาไม่เอาไม่อยากดูดหูหงุดหงิดจังเลย เพราะอะไรอ่ะก็ฉันเจอขวดอ่ะจะมาให้ฉันเจอเต้าทำไมอีกลำบาก ฉันไม่อยากลำบากเธอเข้าใจปะนี่ก็เลยจะเป็นที่มาที่ไปว่า ถ้าเด็กที่อายุน้อยกว่าหนึ่งเดือน แม่เราเห็นภาพมากจริงไหมล่ะจริงไหมเธอเข้าใจปะเออคือมันเป็น feel อย่างเงี้ยคือพยายามอธิบายให้คุณแม่ฟังว่า อย่าให้ลูกเจอขวดก่อนหนึ่งเดือน เพราะว่าเด็กอะค่ะถ้าเขา เจอความลำบากมาแบบไหนเขาจะเรียนรู้กับความลำบากนั้นและถ้าเขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อเขาจะปรับตัวกับสิ่งนั้นและมีชีวิตต่อไปไม่ว่าเต้านมของเราจะอุบัติเหตุจะเป็นอย่างไรจะไม่เป็นอุปสรรคกับเขาเลยเพราะเขาถูกสอนมาว่าชีวิตฉันอยู่บนเส้นทางแบบนี้ฉันไม่มีทางเลือกอะไรได้อีกเลยโอเคไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเจอขวดซึ่งขวดอ่ะมันจะมีความเร็วง่ายทุกคนเมื่อเจอความเร็วง่ายพร้อมที่จะเปใจไปหาสิ่งนั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าถึงไม่ให้เด็กเจอขวดเพราะเขาจะสับสนเมื่อเขาสับสนเขาจะไม่เอาเต้าของคุณแม่และคุณแม่เองก็จะหมดกำลังใจว่าลูกไม่ดูดเต้าฉันก็เลยจะต้องผันตัวมาเป็นคุณแม่นักปั๊มปั๊มนมให้ลูกกินแม่เขาก็จะเลยเหนื่อยแบบนี้เป็นต้นเก็ตไหมเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าลูกยอมดูดเต้าก็เน้นให้ลูกดูดได้เลยเพื่อที่ให้เขารู้ว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะเต้าเต้าก็จะสามารถดูดเต้าได้ทีนี้เด็กก็ไม่คือเด็กแต่ละคนนะคะมีทั้งเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากแตกต่างกันออกไปเด็กบางคนคือเขาเป็นพื้นฐานเด็กเลี้ยงง่าย ถ้าเป็นพื้นฐานเด็กเลี้ยงง่ายให้เขากินเต้าเขาก็กินให้เขากินขวดเขาก็กินเพราะคือยังไงก็ได้เด็กเนี้ยคือแบบได้แม่จะฝึกจะให้หนูนอนจะให้หนูกินฝึกมาเลยหนูทำได้หมดแต่เด็กบางคนก็ไม่ใช่เด็กบางคนเป็นเด็กเลี้ยงยากเขาบอกว่าฝึกนอนลูกฉันจะต้องนอนแต่ลูกฉันนอนไม่ได้ค่ะลูกฉันเลี้ยงยากจบโอเคไหมเด็กแต่ละคนพื้นฐานไม่เหมือนกันนะคะและในช่วงเวลาแตกต่างกันก็เลี้ยงยากง่ายไม่เหมือนกันอีกนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือ ถ้าลูกของคุณแม่ค่ะเป็นเด็กเลี้ยงง่ายเขาก็จะสามารถกินทั้งเต้าได้ขวดเขาก็กินได้ก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรถ้าแบบนี้คือเป็นอภิชาตบุตรไม่ต้องไม่ต้องแบบมาอะไรเป็นอภิชาตบุตรโอเคไหมทีนี้เดี๋ยวที่บอกคือคุณแม่ถามว่าอะไรนะแล้วถ้าเข้าเต้าต้องเข้ากี่นาทีทีนี้เบสิกเวลาที่เราอะค่ะเอาลูกเข้าเต้าถามว่าจะต้องเอาลูกเข้าเต้ากี่นาที เบสิกพื้นฐานเด็กจะต้องกินนมเต้าละ สิบถึงสิบห้า นาทีแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาเพิ่งเกิดโดยธรรมชาติของเด็กที่เพิ่งเกิดกระเพาะเขาเล็กนะคะเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการนมอะไรมากมายกระเพาะฉันเล็กจึงเดียวยกตัวอย่างเช่นคลอดมากระเพาะฉันขนาดเท่าลูกแก้วฉันต้องการนมแค่รอบละห้าซีซีจะให้ฉันกินเยอะแยะอะไรมากมายท้องฉันจะแตกพอลูกฉันอายุสามวันกระเพาะลูกเรานะคะก็ขยับขึ้นมานะคะสามารถจุนมได้นะคะรอบละประมาณหนึ่งออนพอลูกสามวันจุนมได้รอบละประมาณหนึ่งออนเขาก็จะต้องการแค่ห้า หนึ่งออนนั่นแหละจะไปดูดอะไรมากมายพอลูกเราอายุประมาณสัก สิบวันกระเพาะลูกก็จะถ่างขึ้นมาอีกต้องการนมรอบละประมาณสองออนนึกออกไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นคือกระเพาะเขาเล็กโดยธรรมชาติที่กระเพาะเล็กนะคะช่วงแรกๆเขาอาจจะดูดเต้าแบบสั้นๆห้านาทีสิบนาทีแต่พอเราเลี้ยงเข้ามาประมาณหนึ่งนะคะน้ำนมแม่ก็มีพอประมาณหนึ่งเขาจะดูดน้ำนมนะคะเนาะเต้าละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ก็คือเอาง่ายๆคือเขาอะค่ะจะดูดจนแบบเกลี้ยงเต้า ทีนี้เกลี้ยงเต้าของเราก็คือว่า คือตอนแรกค่ะ นมเรามันจะหนักๆนะ เออ แล้วก็เราบีบน้ำนมออกมา มันจะแบบพุ่งจวกเลย แต่พอสมมติว่าน้องดูดไปเกลี้ยงเต้า เต้านมเราจะนิ่มยวบ แล้วเราค่ะ ใช้มือบีบอะค่ะ น้ำนมมันก็จะหยดมาเป็นแบบแหมะแหมะแหมะอ่า แบบนี้เป็นต้นนี้คือเกลี้ยงเต้า แต่เวลาที่เราเอาลูกดูดเต้า ไม่ใช่ว่าให้ลูกอมนะ คุณแม่บางคนคือไม่เข้าใจ แล้วตีว่าเนี่ยคือลูกดูด และเด็กอะค่ะกับการหลับเนี่ยเป็นอะไรที่คู่กัน เพราะในท้องอ่ะเขาอยู่ในท้องของเราเขาหลับมาโดยตลอดอ่ะเขาอยู่แต่ในที่มืดๆและที่แคบๆนะคะ แล้วเขาก็นอนเป็นส่วนใหญ่ชีวิตของเขาคือแทบจะเป็นวิถีชีวิตคือการนอนซะส่วนใหญ่ ถ้าสมมติว่าเราอะค่ะ เห็นว่าลูกหาหลับเราต้องปลุกให้ลูกตื่นด้วยกลวิธีต่างๆ เพื่อให้ลูกดูดนมต่อ ถ้าสมมติว่าเราจะสังเกตก็คือว่าโดยทั่วไปเด็กเขาก็จะรีดกลืนอึกรีดกลืนอึกนะคะ เอาง่ายๆคือกลืนเสร็จปุ๊บก็ต้องต่อด้วยการดูดดูดกลืนดูดกลืนดูดกลืนแบบนี้สม่ำเสมอตลอด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาลูกดูดเต้า และเราหาเห็นลูกนะคะค้างนาน เอ้า ผ่านไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวินาที ยังไม่กลืนอึกเลย เอ้า หลับเฉย เราก็ต้องอ่ะกระตุ้น แสดงว่ายังไม่อิ่มและหลับเนี้ยค่ะ ก็ต้องมีการที่เอามือของเรานะคะ สัมผัสนะคะ ที่หน้า ที่หน้าอก ที่หลัง ที่ฝ่าเท้ากระตุ้นให้ลูกตื่นขึ้นมากินนมต่อ น้องจะต้องดูดดีตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าน้องค่ะหลับคาเต้า น้องเองก็ได้รับนมไม่เต็มที่ พอได้รับนมไม่เต็มที่ นมแม่ก็ย่อยง่ายอีก ผ่านไปครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็ตื่นขึ้นมาขอกินนมเอกอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคือเราก็คือจะต้องให้น้องค่ะ กินนมให้อิ่ม แล้วก็ให้น้องค่ะ ดูดนมแม่ให้เกลี้ยงมากที่สุดเท่าที่จะตีเกลี้ยงได้ ก็คือประมาณอ่าเต้าละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แน่นอนทีเนี้ยพอเด็กกินไปเขาก็จะเคลิ้มบางทีก็จะหลับอ่ะจะหลับปุ๊บจับเลยจ้ะ เราสลับเลย จับเลย จับเลย โดยทั่วไปถ้าสมมุติว่าเขาอะค่ะทำตัวตั้งตรงขึ้นหรือว่านั่งอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบเหมือนตาเขาก็จะลืมเบิกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะอากินนมต่อได้ แล้วก็สลับนะคะ มากินอีกเต้าหนึ่ง แบบนี้เป็นต้น เราก็จะใช้ระยะเวลารวมสองเต้าเนี่ยค่ะ ให้มันได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะเนาะ จนให้ลูกอิ่ม ลูกอิ่มคือเด็กบางคน nature การอิ่มของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนอิ่มคือคายปากออกจากเต้าจบ บางคนคืออมเพราะว่าเด็กนะคะความสุขจะอยู่ที่ปาก oral state อะไรก็ตามที่อยู่ในปากเขาจะรู้สึกว่าเขาพึงพอใจแล้วก็หลับเคลิ้มไป บางคนก็คืออม โออมไว้ บางคนก็คือ แขนขาตกอ่อนหมดเรี่ยวหมดแรงหมดเลย อันนี้ก็คือบ่งบอกว่าเขาอิ่มแล้ว แล้วก็ดูแลจับเลย แล้วก็วางลูกลงนอนแบบนี้เป็นต้น ทีนี้ถามว่าถ้าสมมุติว่าลูกของเราดูดดี ดูดเก่ง ดูดเป็น และดูดเกลี้ยงเต้า แล้วเราเองก็รู้สึกว่าโอเค ฉันโอเคกับการที่ให้ลูกดูดเต้านั่นแหละ เราไม่จำเป็นต้องปั๊มนมต่อก็ได้ แม่โบจะต้องบอกว่าการปั๊มนมไม่ใช่ว่าแม่ทุกคนต้องปั๊มนมนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนที่เป็นแม่ต้องปั๊มนมให้ลูกกินนะ เข้าใจปะ คนที่จะต้องปั๊มนมให้ลูกกินคือ หมายถึงว่าบางคนนะคะถูกแยกแม่แยกลูก บางคนลูกกินแต่ติดหลับยกตัวอย่างเช่นเด็กบางคนคลอดก่อนกำหนดแรงดูดเขาไม่ได้เยอะมาก เขาดูดนมแล้วมันไม่ได้เกลี้ยงเต้าและแม่ยังเหลือนมในเต้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็ต้องมีการปั๊มนมนะคะ ออกมาต่อ หรือว่าเด็กบางคนมีปัญหาช่องปากเนี้ยค่ะเขาดูดได้ไม่เต็มที่ กระตุ้นให้เขาดูดและดูดไม่เกลี้ยงเต้าแม่ก็ต้องปั๊มนมต่อ หรือคุณแม่บางคนนะคะคือจะต้องกลับไปทำงานอ่ะลูกไปไปทำงานเอาลูกกลับไปเอาไปที่ทำงานด้วยไม่ได้ก็ต้องปั๊มนมมามาให้ลูกกินอยู่กับลูกก็คือให้ลูกดูดเต้า เพราะฉะนั้นคือจะต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนต้องปั๊มนมให้ลูกกินนะคะ เราสนับสนุนในเรื่องของการเอาลูกดูดเต้า แต่ถ้าสมมุติว่าเราค่ะรู้สึกว่าน้องค่ะเคลียร์เต้าแล้วมันไม่เกลี้ยง แล้วเรารู้สึกว่าคัดตึงเต้ามากเต้ายังมีอาการที่แบบเป็นก้อนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ปั๊มนมต่อ ส่วนถามว่าเราจะต้องปั๊มนมต่อนานแค่ไหน เอาที่เราสบายใจเลย ถ้าสมมติว่าเราอะค่ะปั๊มต่อหลังจากลูกดูดก็ไม่ต้องมากนะไม่ต้องมากมายก็ได้อาจจะแบบแค่ห้านาทีสิบนาทีแบบนี้ก็ได้แบบนี้เป็นต้น โอเคไหม